ห้า เหตุผลที่เศรษฐีสำเร็จแล้วสำเร็จอีก คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนเหล่านี้เนี่ยถึงสามารถรวยขึ้น รวยขึ้น ไม่ว่าเศรษฐกิจของโลกจะเป็นอย่างไร พวกเขาก็ยังเติบโตอยู่ และนี่คือ ห้า เหตุผลครับที่พวกเขาเนี่ยทำกัน คิดกัน แล้วก็ทำให้พวกเขาเติบโตครับ เหตุผลที่หนึ่งครับ มีการสร้าง connection มีการสร้างสายสัมพันธ์กันตลอด ติดต่อกันเป็นระยะระยะนะครับ ตลอดทั้งปี คนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ connection เนี่ยถือว่าดีมากๆ อย่างยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ อย่างโอป้าเรียน Business Mastery กับโทนี่โรบินเนี่ยเขาก็จะมีการที่จะดึง ซี อี โอ หลายๆเจ้าเนี่ยขึ้นมาพูดเกี่ยวกับในแง่ของธุรกิจ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ connection นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะมี ซี อี โอ ระดับโลกเนี่ยมาพูดในคลาสนี้ได้หรอกครับ และแต่ละปีนะครับ โทนี่โรบินก็เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ย hang out กับผู้ประกอบการทีไรเนี่ยเขาก็จะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นทุกที เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเศรษฐีเหล่านี้รวยแล้วรวยอีกเนี่ยเหตุผลหนึ่งก็คือการสร้างสายสัมพันธ์ที่มีการเข้าใจกันและกัน มีการเชื่อมโยงทางกระบวนการความคิด มีการแลกเปลี่ยนไอเดีย และสิ่งสำคัญคือพวกเขาเนี่ยเอื้อต่อธุรกิจของกันและกันด้วยนะครับ ข้อสอง กล้ายอมรับความผิดพลาด แล้วก็พัฒนาไปต่อให้ดีขึ้น พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อีลอน มัสก์เนี่ยเคยเปิดตัวรถกระบะครับ แล้วก็ตอนที่เปิดตัวเนี่ยมีความผิดพลาดในการนำเสนอ เพราะฉะนั้นผู้คนมากมายเนี่ยก็คอมเมนต์ในเชิง negative ครับ แต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรกับอีลอน มัสก์ครับ เขาแค่ยอมรับว่ามันผิดพลาด แล้วเขาก็พัฒนาให้ดีขึ้น แล้วก็นำเสนอใหม่ แล้วก็ไปต่อ ปรากฏว่ายอดขายเนี่ยพุ่งทะยานมากกว่าเดิมอีกครับ เพราะฉะนั้นความสามารถอย่างหนึ่งที่เศรษฐีสำเร็จแล้วสำเร็จอีกคือเขาไม่ได้ไปโฟกัสที่ความเห็น negative หรือว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ แน่นอนครับ ถ้ามันผิดก็แค่ยอมรับ แล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้น แล้วก็ไปต่อ โลกต้องการคนแบบนี้ครับ ผิดก็คือยอมรับและไปต่อ ถ้าเกิดว่าคุณถูก คุณก็แค่ทำซ้ำแค่นั้นเองครับ ข้อที่สาม สิ่งที่ทำให้เศรษฐีเนี่ยสำเร็จและสำเร็จอีกก็คือความเชื่อมั่นและความมั่นใจในตัวเองครับ จุดเริ่มต้นของ Success Cycle นะครับ หรือว่าวงล้อของความสำเร็จของโทนี่โรบินเขาบอกว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่ความมั่นใจ ความเชื่อมั่น ความศรัทธา ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเริ่มจากตรงนี้ได้ โดยเฉพาะการมี self esteem หรือว่าการยอมรับนับถือตัวเองเนี่ย มันจะทำให้คุณเริ่มต้นสร้างศักยภาพโดยอัตโนมัติ และแน่นอนครับ คุณไม่ต้องต่อต้านเลยว่าคุณจะต้องเป็นคนยังไง แต่ว่าแรงกระตุ้นจากภายใน จากความเชื่อมั่นของคุณเนี่ย จะส่งผลให้คุณเป็นคนที่คุณอยากจะเป็น โดยไม่ต้องต่อต้านครับ มันเป็นโดยอัตโนมัติ มันเป็นโดยธรรมชาติ คือมีออร่าของความเป็นผู้นำ ความเป็นเศรษฐี ความเก่งกาจ จากนั้นเนี่ย เมื่อคุณสามารถมีความเก่งกาจโดยอัตโนมัติแล้วเราก็ มันก็จะสร้าง result หรือว่าผลลัพธ์ไปเรื่อยๆครับ เมื่อเราเนี่ยมีการเติบโตไปข้างหน้า คำถามคือเราจะอยากไปต่อไหมครับ แน่นอนอยากไปต่อ นี่แหละครับ เป็นวงล้อตั้งแต่ belief นะครับ potential result แล้วก็ action นะครับ เป็นเป็นแรงกระตุ้นครับที่ทำให้เราเนี่ยไปต่อได้เสมอ เพราะว่า ขายผลลัพธ์ให้กับตัวเอง ขายความเติบโตให้กับตัวเอง ขายความก้าวหน้าให้กับตัวเอง เราก็จะอยากไปต่อไปต่อ แต่บางคนเนี่ยมีแต่ความล้มเหลว รู้สึกล้มเหลว หรือว่าแฟกต์หรือข้อเท็จจริงมันก็ล้มเหลวไปด้วย ก็จะขายผลลัพธ์ให้ตัวเองเหมือนกันครับ แต่เป็นการขายผลลัพธ์ที่ยอดแย่ให้กับตัวเอง ก็จะรู้สึกล้มเหลวซ้ำซากเช่นเดียวกันครับ เหตุผลข้อที่สี่ครับ ที่ทำให้คนธรรมดากับเศรษฐีเนี่ยมีความแตกต่างกัน พวกเขาลง detail ครับ detail เท่ากับรวย เพราะฉะนั้นอีลอน มัสก์เคยบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยจะต้องศึกษาและรู้อะไรบางเรื่องเนี่ยเขาจะศึกษาไปถึงขนาดว่าวิเคราะห์อย่างไร ลงลึกลง detail ไม่ใช่ว่าแค่รู้ คนส่วนมากก็แค่รู้แล้วก็เข้าใจ แต่คนส่วนมากไม่สามารถมีความที่จะวิเคราะห์ได้ แล้วก็ตระหนักรู้ แล้วก็นำไปใช้ สิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจากการแค่รู้และเข้าใจ เป็นวิเคราะห์ ตระหนักรู้ และนำไปใช้ ทุกอย่างก็จะได้ผลดี และทุกเรื่องในชีวิต รวมไปถึงเรื่องงานด้วย ให้เราลง detail มากที่สุด แล้วเราจะรู้เลยว่ามันมีอะไรที่ท้าทายมากกว่าการแค่รู้และเข้าใจปกติครับ เหตุผลที่ห้านะครับ เศรษฐีส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้หวง comfort zone เพราะว่า comfort zone เท่ากับขอบเขตรายได้ครับ พวกเขามักจะ challenge ท้าทายตัวเองใหม่ๆ เช่น ตั้งเป้ายอดขายที่สูงมากๆ ตั้งเป้าชีวิตที่มันใหญ่มากๆ เหมือนกับที่สตีฟ จ็อบส์นะครับ ตั้งเป้าว่าอยากให้ iPhone เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลก เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยากได้แค่เงินนะ แต่ว่าเขาอยากจะให้สินค้าของเขาเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกมากกว่า เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้นะครับจะขับเคลื่อนตัวเองด้วยการออกจาก comfort zone ไปสู่ความท้าทายไปสู่เป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่ และที่สำคัญพวกเขาชัดเจนกับการลงมือทำ ชัดเจนกับเป้าหมาย คำว่าชัดเจนกับเป้าหมายก็คือ เมื่อมีอุปสรรคอะไรเนี่ย พวกเขาแทบไม่บ่นครับ ไม่หาข้ออ้าง พวกเขาทำให้เยอะ แม้ว่าจะเจอคนเนี่ยไม่เห็นด้วย ขัดขวางหรืออะไรก็ตาม แต่พวกเขาจะไม่ยอมเสียเวลาที่สำคัญของพวกเขา พวกเขาจะมีแต่ให้พลังตัวเอง ให้กำลังใจ แล้วก็ใช้เวลาในการครุ่นคิดครับว่าเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้น พวกเขามักจะสร้างแรงขับเคลื่อนให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือถ้าเป้าหมายใหญ่นะ การลงมือทำก็ใหญ่ และสิ่งสำคัญคือคุณยังมีความเชื่อมั่นมากๆ ยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จ สำเร็จแล้วสำเร็จอีกครับ แถมช่วงท้ายให้นิดนึงแล้วกันนะครับ ไบรอัน เจซี่เนี่ยเคยบอกไว้ในหนังสือด้านความสำเร็จว่า ถ้าคุณเนี่ยห่วงความสบาย คุณไม่มีวันที่จะร่ำรวยครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยอมทำงานหนักช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต แล้วก็สร้างทีมสร้างระบบให้กับตัวเองครับ คุณก็จะร่ำรวยมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเศรษฐีทุกคนเนี่ยเคยทำงานหนักมาก่อนในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ถ้าคุณเต็มใจทำงานหนักช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิต จากนั้นคุณก็แค่ใช้ชีวิตครับ สวัสดีตอนเช้ากับพี่ๆทุกคนอีกครั้งนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ